จะหาให้เธอ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ขา
ไม่ครับ
ไม่พี่ไม่ดีแน่เลยเปลี่ยนไมค์ใหม่ค่ะ
เอ้ยหรอกครับ
น้องแชมป์มิตรชัยครับ
ล
ร้องค่ะจะได้เต้นค่ะ
ร้องไหม พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ไม่หรอกครับ
ไมค์ตัวนี้ต้องใส่ถ่านใกล้หมดเอาใหม่ครับพี่
โอเคครับ ล พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
มา
ที่ว่าชอบอะไรจะหาให้
กูให้มึง3 ตัวเลยลองใหม่
สามตัวแล้วนะ ล พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ รู้ว่าชอบมีปัญหามึงพูดมา อ่ะไม่
กูว่าพี่เสียงไม่ดีแน่เลย
โอ้มึงเสียงดีใช่ไหมมึงร้องสิ
ฮะ ให้ฉันร้องเหรอ ได้เสียงดีกว่าแล้ว
พูดไม่ค่อยเก่ง
อะไร
หายกูไปดีกว่าวะ
ไปหมดเลยอดพอดี เมื่อเช้าลืมกินขี้ไก่
จึงขออาศัยอยู่ที่บ้านของมาลีมาลัยเพื่อเอาตัวรอดไปก่อนแล้วค่อยกลับพระนครอีกครั้ง พาท่านผู้ชมมายังรัตนราชบัลลังก์ของ